โดนครับ อาปาเช่ยังไงเนี่ย เอลีน่าครับอีกตัวหนึ่งตายครับ สวยงามครับ เอ้ยโย่ what's up สวัสดีครับผมขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Channel bbq gamer กันอีกครั้งนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็จะมารีวิวนักยิงอีกหนึ่งตัวนะครับเป็นตัวที่เรียกได้ว่าเก่งครับผมตัวนี้นะเพราะว่าอย่างแรกเลยครับเขามีสกิลแช่แข็งนะครับผมแล้วก็มีสกิล slow ด้วยนะฮะซึ่งตัวนี้ก็คือ Carter นะครับผมเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักสกิลแล้วก็การโจมตีของ Carter กันเลยดีกว่านะครับโอเคครับตอนนี้เราก็เข้ามาในห้องซ้อมเรียบร้อยนะครับเรามาดูอาวุธของเขากันก่อนเลยนะฮะอาวุธของเขาครับก็จะเป็น เอ็น อี สิบเจ็ด Frostbite นะฮะไม่แน่ใจว่าอ่านว่าบิดหรือไบนะเอาเป็นว่ารู้กันว่าเป็นถุงมืออันนี้นะครับคือ Carter เนี่ยจะยิงน้ำแข็งออกไปใส่ศัตรูนะครับแล้วก็ระหว่างที่ยิงเนี่ยก็จะชาร์จน้ำแข็งด้วยนะครับผมคือมันจะมีน้ำแข็งหิมะบนพื้นนะครับเวลาเรายืนอยู่ตรงนั้นนะมันก็จะชาร์จหลอดพลังให้เรานะครับผมซึ่งถ้าเกิดเราได้หลอดพลังหนึ่งอันนะครับเมื่อเรายิงน้ำแข็งใส่ศัตรูเนี่ยศัตรูก็จะติด slow นะฮะและถ้าหากเราเก็บไอหลอดน้ำแข็งนี้ได้อีกอันหนึ่งครับยิงศัตรูที่ติด slow เมื่อกี้นะฮะศัตรูตัวนั้นก็จะเกิดการแช่แข็งครับผมทำให้ศัตรูหยุดนิ่งไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะเรามาดูกันเลยนี่ครับหลอดพลังเห็นไหมฮะสีฟ้าๆอยู่ข้างล่างเลือดของเรานะครับตรงนี้มันสามารถเก็บได้สองหลอดสูงสุดนะครับเมื่อเราได้มาหลอดหนึ่งแล้วแบบนี้ครับถ้าเรายิงศัตรูนะครับศัตรูก็จะติด slow ครับอ่าแล้วเห็นไหมครับที่พื้นนะฮะมันจะมีหิมะออกมานะครับคือถ้าเรายืนบนหิมะหรือว่าเกล็ดน้ำแข็งอันนี้เนี่ยเราสามารถชาร์จพลังต่อได้ครับอ่าเต็มสองหลอดแล้วนะถ้าเกิดเรายิงดอกแรกไปศัตรู slow ถ้าโดนอีกดอกนึงแช่แข็งครับผมต่อมาสกิลนะครับผมก็จะเป็น Ice Bullet นะฮะเป็นรูปรองเท้าสเก็ตอันนี้นะครับ Carter จะกระโดดไปฝั่งที่เรากำหนดนะครับแล้วก็จะยิงน้ำแข็งพิเศษใส่ศัตรูนะฮะเรามาดูการใช้งานกันครับถ้าเกิดเรากระโดดไปอย่างนี้อ่าเห็นไหมมันจะยิงศัตรูแล้วทำให้ศัตรูติด slow ครับคือมันจะ combo กับอาวุธหลักของเราได้เลยนะสมมุติเรายิงน้ำแข็งโดนไปแล้วครับแล้วก็ใช้สกิลอีกทีนึงทำให้ศัตรูแช่แข็งครับผมประมาณนี้เลยนะต่อมาก็จะเป็นสกิล ultimate ครับ Ice Edge นะ Carter เนี่ยจะปล่อยสกิลน้ำแข็งนะครับทำ damage เป็นวงกว้างนะครับผมซึ่งศัตรูที่อยู่ในวงนี้เนี่ยก็จะเกิดการ slow นะฮะคือมันจะสร้าง damage สองครั้งอะเอาง่ายๆนะแล้วก็เหมือนกับอาวุธปกติครับศัตรูตัวไหนที่ติด slow อยู่แล้วก็โดนสกิลนี้เข้าไปนะฮะจะโดนแช่แข็งนะครับผมถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้ slow เนี่ยถ้าหากโดนสกิล ultimate เข้าไปนะครับก็จะเป็นการ slow แทนการแช่แข็งนะพูดไปก็อาจจะงงๆหน่อยนะครับเรามาใช้ใส่หุ่นยนต์พวกนี้กันเลยดีกว่านะฮะสกิลนี้มันจะมี damage สองครั้งนะครับตอนยิงออกไปครั้งหนึ่งแล้วก็รอสักแป๊บหนึ่งมันจะระเบิดอีกทีหนึ่งนะฮะ ปุ่มอ่าประมาณนี้ครับระหว่างที่มันชาร์จพลังก่อนที่มันจะระเบิดรอบสองนะครับศัตรูสามารถหนีออกจากวงน้ำแข็งได้นะอ่ะงั้นเรามาใช้กับโอตอนตัวนี้ดูนะครับผมผมจะยิงกระสุนปกติไปให้เขา slow แล้วก็ใช้ ultimate นะครับดูว่าเขาจะโดนแช่แข็งไหมนะมาเริ่มกันเลย slow อ่าเห็นไหมครับ แช่แข็งแล้วก็โดนระเบิดอีกทีนึง นี่ประมาณนี้นะครับ combo ของ Carter นะครับที่ผมใช้บ่อยๆเลยก็จะมีการยิงกระสุนให้ศัตรู slow แล้วก็ใช้ skill โจมตีครับผมนี่ยกตัวอย่างนี้ครับพอยิงติด slow ปั๊บ กระโดดอีกทีหนึ่งศัตรูก็จะโดนแช่แข็งและทีนี้เราจะมีจังหวะที่โจมตีศัตรูได้อีกนะครับเล่นค่อนข้างที่จะยากนะครับเพราะว่าเราต้องเก็บไอหลอดน้ำแข็งอ่ะเพื่อที่จะทำการชาร์จแล้วก็ทำให้ศัตรูติด slow นะฮะลืมบอกไปว่า skill Ice Frost skill แรกเนี่ยถ้าหากเรากระโดดไปพื้นที่ที่มีน้ำแข็งอยู่แล้วเนี่ยหลอดพลังที่ชาร์จของเรามันก็จะเต็มมาหนึ่งหลอดเลยนะครับเรามาดูกันนะ ใช้ skill ไปครับ นี่เห็นไหมเต็มมาสองหลอดเลยนะครับผมคือหลักๆเลยให้เรายิงแล้วก็เราอยู่ตรงแผ่นน้ำแข็งจะทำให้เราชาร์จพลังนะครับแล้วก็ค่อย combo skill หนึ่งกับการโจมตีปกติไปนะครับถ้าหาก ultimate มาก็สามารถใช้โจมตีต่อเนื่องได้เลยนะฮะ โอเคประมาณนี้ครับผมสำหรับการเล่น Carter นะขอบอกไว้ก่อนนะครับว่า Carter เนี่ยเป็นตัวที่ damage ค่อนข้างจะนะครับค่อนข้างจะเบานะแต่มันน่ารำคาญตรงที่มี ซี ซี ทั้ง slow ทั้งแช่แข็งนะครับตรงเนี้ยป่วนได้ดีเลยนะใครที่จะเอาไปเล่นก็ลองไปฝึกกันดูครับตัวมันเก่งอยู่นะฮะเดี๋ยวเราไปเล่นโหมด Quick Match กันเลยดีกว่านะครับไปทดสอบการเล่นจริงๆเลยดีกว่าว่า Carter เนี่ยมันจะมีความสามารถสักประมาณไหนนะครับ ปูมโอเคตอนนี้เราเข้ามาแล้วครับอยู่ในโหมดปะทะ Extreme นะฮะผู้เล่นในทีมเราก็เป็นคนไทยหมดเลยนะครับตอนนี้รู้สึกว่าจะเจอคนเล่นนะครับไม่ใช่ bot นะคือผมไปเล่น rank match มาสักพักหนึ่งแล้วเลยแต่ว่ามันสลับกันนะชนะบ้างแพ้บ้างนะครับผมตอนนี้มันจะมีตัว Black Jack นะครับที่ skill มันรู้สึกว่ามันจะ โอ พี เกินไปนะสมมุติเราฆ่าหรือว่าช่วยฆ่าเนี่ย skill ดึงของ Black Jack มันก็จะใช้ต่อได้เลยนะนี่ฮะมีคนเลือกมาอีกแล้วครับ โอ พี มากๆเลยอีกตัวหนึ่งนะครับที่ผมเห็นว่ามันค่อนข้างจะโกงก็จะเป็นโอเล็กนะครับคือเวลามันตั้งป้อมปั๊บเนี่ยยิงระยะไกลมากนะครับเรียกได้ว่าไม่ต้องเข้าไปถึงตัวมันเลยอ่ะคุมเชิงให้เพื่อนเข้ามาฆ่าเราได้สบายเลยนะครับโอเคเริ่มแล้วฮะ ไอ้เจ้าหนูเมื่อกี้มันป่วนด้วยนะตัวนั้นน่ะมี skill เอาตัวรอดเยอะนะฮะ มาครับ โอเค มันมาอีกแล้วฮะ โอเค โอ้โห มันยิงระเบิดมาครับ โดนแล้วครับ โอเค สวยฮะ อย่าเข้าไปให้แบ็คแจ็คมันดึงได้นะ โอ้โห สโลว์ไม่โดนครับ อ้าว
อย่าเข้าไปให้แบล็คแจ็คมันดึงได้นะ
กด ulti ไปแล้วก็โดนแบ็คแจ็คมันดึงเข้าไปนะฮะ ulti ก็เลยโดน cancel ซะงั้นนะครับ โอเค เอาใหม่ฮะ หนูมันเข้ามาแล้วครับ โดนอีกแล้ว โอ้โห กด ulti ไม่ติดอีกแล้วครับ ทำไมเราเข้าไปตรงนั้นแล้วมันโดนดึงตลอดเลยวะเนี่ย
No one can defeat the
โอเค เอาใหม่ฮะ ไม่น่าเลย ไอ้หนูนี่มันป่วนจริงฮะ มาอีกแล้วนะครับ ถอยก่อนครับ เรามาคุมอยู่ตรงกลางนะ โอเค เรามาอยู่ตรงกลางครับผม เรามายึดพื้นที่ก่อน แบ็คแจ็คมาอย่างนี้สวยดีครับ เจ้าหนู ถอยนะครับ แรงมาก โดนระเบิดหรือว่า skill อะไรสักอย่างหนึ่งนะ เพื่อนเรายิงไปแล้วครับ ultimate นะ เก็บถังก่อน เอาเลเวลมันพวก ไปต่อครับ มาอีกแล้วครับ ตายครับ โอเค สวยฮะ อืม นี่ มันดึงเราเพื่อนเราช่วยไว้ครับ โอเค ผมมาเอาถัง ultimate ก่อนนะครับ ตามตื้นมาแล้วฮะ หลังจากโดนดึงไปสองตัวนะครับ อย่างที่บอกครับตอนนี้มันค่อนข้างโกงนะแบ็คแจ็คเนี่ย ยังไงครับแบ็คแจ็คครับ ละเค้นยังไงฮะ โดนนี่ครับ ถอยก่อน อ้าวหนูหนูหนู รถน้ำมันหมดเหรอครับ โอเคเรามาเอาบัฟก่อนฮะ ทำไมเพื่อนไม่ค่อยมาเอาบัฟกันเลยเนี่ย อื้อหือโดนฮะทำไมเพื่อนไม่ค่อยเอาบัฟกันเลยครับเนี่ย โดนครับแช่แข็งโดนไปดีพวก น้ำมันหมดอีกแล้วครับน้องหนู โอเค นี่เราจะชนะแล้วใช่ไหมเนี่ย อ้าวไม่ได้อยู่ตรงกลางเลยเมื่อกี้อ่ะ เผลอๆไปสกอร์แป๊บเดียวคิวไปเก้าตัวแล้วนะ เร็วมากนะฮะ โดนแช่แข็งนี้จบครับ ให้ไม่โดนว่ะ โดนนี่ครับ น้องหนูน้องหนูไล่เพื่อนเราอยู่นะโอ้โห อื้อหือ teammate มาแต่ไกลเลยสงสัยมันแค้นเรามากนะฮะเมื่อกี้โดนคิวไปนะครับ โดนแบ็คแจ็คมันดึงตลอดเลย โดนดีครับมาตัวเดียวอย่างนี้ ไม่รอดครับผมโอเคจบไปแล้วหนึ่งตานะครับเดี๋ยวผมขอเล่นอีกสักตาหนึ่งแล้วกันนะตายเยอะมากนะครับคิวก็เยอะเหมือนกันนะเกมนี้นะครับเกมนี้ก็เป็นผู้เล่นอีกแล้วนะครับไม่ใช่บอทนะฮะจับคู่ไวๆอย่างนี้นะครับ รู้สึกว่าช่วงนี้คนจะมาเล่น Quick Match กันเยอะนะฮะไม่แน่ว่าลงแรงไปแล้วก็เจอแบ็คแจ็คแบบว่า โอ พี เกินไปนะครับรี skill รัวๆนะเกมนี้เป็นโหมดปะทะนะครับผมคือใคร kill ได้ถึงยี่สิบตัวก่อนเนี่ยทีมนั้นก็จะเป็นฝ่ายชนะไปนะครับโอเคทีมของเขาก็เป็นตัวยิงไกลๆทั้งนั้นเลยนะฮะอย่างที่บอกว่า Carter นะครับเน้นป่วนนะคอยทำ damage จ่าย damage เรื่อยๆทำให้ศัตรู slow แช่แข็งศัตรูถ้าจะให้เขา kill เยอะๆเนี่ยก็อาจจะต้องเอาตัวเข้าไปเสี่ยงหน่อยนะครับมีโอกาสตายเยอะนะฮะ เหมือนผมที่เล่นเมื่อกี้นะครับผมโอกาสตายโคตรเยอะนะ
But you're still young.
โอ้ตอนไปแล้วครับ อีลีน่าโดนแล้วครับผมตัวแรกไปแล้วฮะ โดนอีกแล้วครับถอยก่อนฮะ ทีมเราพับสนามบุกแล้วฮะตอนนี้ แช่แข็งไปแล้วครับ ตายครับถอยก่อน อยู่จุดศูนย์กลางแล้วโอเคเรายึดได้แล้ว ถอยครับ save save หน่อยตานี้ เอลิน่ายิงไปแล้วโอ้โห เชิญตีแล้วด้วยครับอ้อมไปก่อน ทีเดียวพวกไม่โดนอ่ะ โดนครับผมโอเคเกือบตายไป
Oh my god.
ถอยถอยถอยไปเอา เอช พี ก่อน เลือดอยู่ไหนเนี่ยมาด่วนๆโอเคไม่ต้องแล้ว รอตรงนี้ก็น่าจะได้นะครับ หืมทีเดียวนะ ตายแล้วฮะอาปาเช่ แล้วมาแอบอะไรตรงนี้ครับ เอาป่ะเนี่ย โดนครับ อาปาเช่ยังไงเนี่ย เอลีน่าครับอีกตัวหนึ่งตายครับ สวยงามครับคิวไปสามตัวเลย ถอยก่อนถอยก่อน อาปาเช่มาแล้ว อันติไป แช่แข็งไปแล้วระเบิดอีกทีโอ้โหไม่ตายครับ เหลืออีกทีเดียวอ่ะ เอลีน่าเอลีน่าไปไหนเอ่ย โอ้โหอีกทีเดียวนะครับเมื่อกี้อ่ะ สิบวิสิบวิมามามา เขาดันมาไม่ได้นะครับโอตอนกันอยู่นะ โอเค โอ้โหถอยไปอยู่ในฐานเลย ตายครับ โอเคเรียบร้อยครับผม การเล่น Carter ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมต้องหาใส่จังหวะนะครับหาจังหวะทำเกมให้ได้นะฮะเพราะว่าตัว Carter เนี่ยการโจมตีเรียกได้ว่าปานกลางนะครับไม่ค่อยแรงมากนะแต่ว่าถ้าหากศัตรูนะครับโดน damage โดนแช่แข็งหรือว่า slow ไปแล้วเนี่ยจะทำให้ Carter มี damage ที่รุนแรงยิ่งขึ้นนะครับผมและถ้าหากศัตรูโดนแช่แข็งอยู่นะครับ Carter ก็จะสามารถยิงฟรีได้เลยนะครับหรือไม่ก็เพื่อนเราอาจจะมายิงต่อเนื่องได้เลยนะฮะและสำหรับการเล่น Carter ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมยังไงก็ฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ครับผม บ๊ายบายครับคัด